สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ความขัดแย้งรัสเซียยูเครน คือจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยมันชี้ว่ามีการโจมตีข้ามพรมแดนครั้งใหญ่เลย เกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วแต่ละฝ่ายเขามองเรื่องนี้ยังไง
ค่ะ ภาพรวมก็คือมีการโจมตีทางอากาศที่เอ่อค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ จากรัสเซียพุ่งเป้าไปที่ยูเครนหลายพื้นที่เลย ในขณะเดียวกันยูเครนเองก็ตอบโต้กลับไปเหมือนกันค่ะ โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในรัสเซีย ก็ยังเป็นการปะทะกันที่เอ่อเรียกว่ารุนแรงนะคะ ต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันทันทีเลย
ถ้าเราเริ่มจากการโจมตีของรัสเซียก่อน ข้อมูลบอกว่าเป็นการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่จริง ๆ นะครับ กระจายไปตั้ง สิบสี่ แคว้นทั่วยูเครนเลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการโจมตีเขาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ กว้างมาก
มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วย อย่างน้อยหนึ่งคนที่แคว้นซาปอริเชียทางใต้ แล้วก็เอ่อที่น่าสลดใจคือมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คน ซึ่งมีเด็กรวมอยู่ด้วย อันนี้กระทบพลเรือนโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ผลกระทบต่อพลเรือน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลเสมอเลยค่ะ ทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเขาก็ให้ตัวเลขมานะคะว่ารัสเซียเนี่ยเอ่อใช้ขีปนาวุธไปหลายสิบลูกเลย
ครับ กี่ลูกครับ พอจะมีตัวเลขไหม
ประมาณ สี่สิบห้า ลูกค่ะ แล้วก็มีโดรนอีกแบบว่าเกือบ ห้าร้อยสี่สิบ ลำในการโจมตีรอบนี้
โหโดรน ห้าร้อย กว่าลำ
ค่ะ ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนขนาดของปฏิบัติการเขามาค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็หนักหน่วงเอาเรื่อง อย่างที่แคว้นเดนิโปรเปโตรฟสก์ทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีรายงานว่าโครงสร้างพื้นฐานเสียหายหลายแห่งเลย
อืม ครับ
รวมถึงอาคารที่พักอาศัย แล้วก็มีศูนย์การค้าด้วยในเมืองเดนิโปรที่โดนไป
การที่เป้าหมายมันรวมถึงอาคารที่พักอาศัยกับศูนย์การค้าด้วยเนี่ยเอ่อในมุมของยูเครนเขามองว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับยุทธศาสตร์รัสเซียไหมครับ
คือทางยูเครนเขามักจะมองว่าการโจมตีลักษณะนี้เป็นการแบบว่าสร้างความหวาดกลัวกดดันพลเรือนอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยเอ่อกระทรวงกลาโหมรัสเซียเขาก็ออกมาแถลงยืนยันปฏิบัติการ
อ๋อออกมายืนยัน
แต่เขาบอกว่าการโจมตีเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นการสื่อสารจากฝั่งรัสเซียว่านี่เป็นการปฏิบัติการทางทหารตามแผนของเขา
เข้าใจครับ แต่เรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ายูเครนเองก็ตอบโต้กลับไปเร็วเหมือนกัน มีรายงานว่าโดรนยูเครนไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันสองแห่งในรัสเซียเลย ที่แคว้นครัสโนดา กับที่เมืองซิสราน ดูเหมือนว่าโรงกลั่นพวกนี้จะเป็นเป้าหมายสำคัญหรือเปล่าครับ เพราะเห็นว่าเคยโดนโจมตีมาก่อนแล้วด้วย
ใช่ค่ะ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นการพุ่งเป้าไปที่เอ่อเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของรัสเซียโดยตรงเลย ทางยูเครนเขาอ้างว่าการโจมตีเนี่ยทำให้เกิดระเบิดแล้วก็ไฟไหม้ที่โรงกลั่นในคราสโนดา ซึ่งกำลังการผลิตปิโตรเลียมก็ไม่น้อยนะคะ ประมาณ สาม ล้านตันต่อปี
ครับผม
ส่วนที่ซิสรานอันนี้ใหญ่กว่ามาก ผลิตได้ถึง แปดจุดห้า ล้านตันต่อปี ก็เกิดเพลิงไหม้เหมือนกัน
แล้วทางรัสเซียว่ายังไงบ้างครับ ยอมรับความเสียหายไหม
คือเจ้าหน้าที่รัสเซียในคราสโนดาเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่ามีการโจมตีจริง เกิดความเสียหายจริง แต่เขายืนยันว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
อือฮึ
แต่ถึงยังไงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานแบบนี้ มันก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากๆค่ะ นอกเหนือจากการสู้รบในแนวหน้า
ครับ นอกเหนือสงครามทางอากาศที่ว่าดุเดือดแล้วเนี่ย สถานการณ์บนพื้นดินเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ มีความเคลื่อนไหวสำคัญอะไรบ้างไหมครับ
ก็ยังตึงเครียดสูงค่ะ ล่าสุดมีรายงานจากฝั่งรัสเซียนะคะว่า เขาสามารถยึดหมู่บ้านโคมิเชวากาในแคว้นโดเนตสก์ทางตะวันออกได้ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการรบที่ยืดเยื้อในแนวรบด้านนั้นมานานแล้ว
ครับ แต่ยูเครนยังไม่ยืนยันข่าวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทางยูเครนยังไม่ได้ยืนยันข่าวดังกล่าว การสู้รบภาคพื้นดินมันก็ยังเป็นลักษณะเอ่อรุกคืบทีละน้อย แล้วก็มีการต่อต้านอย่างหนักนะคะ
อืม ท่ามกลางการสู้รบที่ดุเดือดทั้งทางอากาศ ทั้งภาคพื้นดินแบบนี้ แล้วความพยายามทางการทูตล่ะครับ มันดูเหมือนจะสวนทางกับสิ่งที่เกิดในสนามรบหรือเปล่า
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการโจมตีระลอกล่าสุดนี้ มันเกิดขึ้นในขณะที่ก็ยังมีความพยายามระหว่างประเทศอยู่นะคะ ในการหาทางเจรจาสันติภาพอยู่เบื้องหลัง
ครับ
แต่การกระทำในสนามรบเนี่ย มันก็ส่งสัญญาณที่แตกต่างออกไป ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองเขาก็มองว่าการโจมตีของรัสเซียเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเลยว่าอีกฝ่ายไม่ได้สนใจการเจรจา
อืม คือมองว่าเป็นการกระทำที่ขัดขวางการเจรจา
ประมาณนั้นค่ะ แล้วเขาก็ย้ำว่าทางเดียวที่จะรับมือได้คือต้องเพิ่มแรงกดดัน โดยเฉพาะการคว่ำบาตรที่เข้มข้นขึ้นไปอีก เรียกร้องให้ทั้งสหรัฐยุโรปทั่วโลกลงมือทำ
ซึ่งก็ดูเหมือนจะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวในยุโรปพอดีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พอดีกันเลยในช่วงสุดสัปดาห์นี้เอง รัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรป เขามีกำหนดการประชุมกัน แล้วก็มีวาระสำคัญคือการพิจารณามาตรการที่อาจจะแรงขึ้นไปอีกขั้น นั่นคือการจะอายัดทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งไว้ในยุโรปหรือไม่
อายัดทรัพย์สินเลย
ค่ะ ซึ่งมูลค่ามันมหาศาลมากนะคะ ราวๆ สองจุดหนึ่ง แสนล้านยูโร
โอ้โหสองแสนล้านยูโร
เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ อืม เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วละมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู เอ่อ รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ
การตัดสินใจเรื่องนี้ก็จะเป็นสัญญาณสำคัญมาก ๆ ค่ะ ถึงท่าทีของยุโรปต่อสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อแบบนี้
ครับ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ สถานการณ์ก็ยังคงเป็นการเผชิญหน้า การตอบโต้กันอย่างรุนแรงจริง ๆ นะครับ ทั้งมิติของการโจมตีทางอากาศที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลย แล้วก็การสู้รบภาคพื้นดินที่ยังคงดำเนินต่อไป ควบคู่ไปกับความพยายามกดดันทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางการทูต
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อนะคะ จากข้อมูลเหล่านี้ก็คือ ในขณะที่การโจมตีมันดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วท่าทีของทั้งสองฝ่ายก็ยังคงแข็งกร้าวกันอยู่เนี่ย มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจระดับสูงอย่างเช่นการคว่ำบาตรหรือแม้แต่การพิจารณาอายัดทรัพย์สินครั้งใหญ่นี้ มันจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้จริงหรือเปล่า หรือว่าจะสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่การเจรจาที่แท้จริงได้ไหม หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นแค่ปัจจัยที่เพิ่มความขัดแย้งให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้น่าติดตามค่ะ